ขี่รถตามทางมาเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นทะเลแหวกนะครับ เขาขับมอไซค์มาเรื่อยๆมันจะเป็นสภาพแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าทะเลแหวกเกาะสีชัง ทีนี้ เมื่อ10 ปีก่อนผมเคยมานะครับจุดนี้ เนี่ย เคยเดินข้ามไปเกาะโน้นครับ เสร็จแล้ว ก็ ขากลับมาน้ำมันขึ้น ก็เปียกครับ ก็ตรงนี้ไม่สูงนะเวลาน้ำลงมันเดินข้ามไปได้เลยเวลาน้ำขึ้นก็เดินประมาณเอว เดินกลับมาได้ มีน้องๆเข้ามาเที่ยวโอ้ทางโน้นมีใส่บิกินี่ มาเที่ยวด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะ ตรงเกาะที่เห็นโน้นเดินไปได้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันเดินไม่ได้น้ำมันขึ้นนะ พอเวลาน้ำลงเขาเดินไปโน่นผมเคยเดินข้ามไป เมื่อ10 ปีก่อนนะครับก็เดินไปได้น้ำแห้งฮะ และตอนขากลับน้ำทะเลมันค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นก็เปียก ถึงเอวอยู่ครับ นี่ก็เขาเรียกว่าเป็นทะเลแหวกนะครับตรงนี้ แล้วผมจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับดู ช่วงทะเลแหวก <laughs> พอดี มีรอยคนเดินอยู่ไม่รู้จะเดินถึงจุดไหนเดี๋ยวไปดู ผมจะให้ดูบรรยากาศ ก็มีคนมาตกปลา ผมไม่รู้ปลาอะไรกินน้ำใสดีดีถ้าน้ำไม่เค็มคงจะเล่นดี น้ำมันเค็มเล่นกันเหนียวอะ เกาะ อะไรไม่รู้เคยข้ามไป เมื่อก่อนตอนเดินข้ามไปได้ครับ แต่เวลากลับน้ำขึ้น เท่าวักเอวฮะเนี่ยจำได้จุดนี้แหละ จุดนี้แหละจุดนี้แหละ จะให้ดู บรรยากาศ เป็นแบบนี้เลย สวยครับ มีมดแดงกัดด้วย ให้ดูบรรยากาศ น้องเขา ถ่ายรูปถ่ายเขาไม่ได้ โอ้คนมาเที่ยวเยอะนี่ครับ ว้าย ให้ดูบรรยากาศ โอ้คนมาเที่ยวหลาย
นั่นอุ้ยประจันตั้งนะว่าอุ้ยประจัน นั่นตั้งนะว่าอุ้ย ตั้งนะว่าอุ้ย
น้ำใสมากเลยเนี่ย
คนมาเยอะเลยครับตอนนี้ ทะเลแหวกครับ เกาะสีชัง อันนี้เขาเรียกว่าหาดถ้ำพังนะครับ เป็นหาด เพียงแห่งเดียวของ เกาะสีชังนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เมื่อก่อนเป็นชายหาดไม่มีกั้นอันนี้ลงมา เป็นชายหาดลงมาได้เลยเนี่ย ก็ลงเล่นน้ำได้แต่เข้าห้องน้ำน่าจะเสีย10 บาทอาบน้ำอะไรประมาณนั้นนะ ครับ เป็นชายหาดแห่งเดียว ที่อยู่บนเกาะสีชังจริงๆเนี่ย มีขวดอะไรลอยมาเต็มหมดเลยก็เป็น หน้าหาดรับ เขาเรียกว่ารับขยะเข้ามาเต็มๆเลย เป็นเว้า มันก็เลยทำให้ไม่สวยงามเท่าไหร่ ก็เหมือนเป็นหาดเอกชนนะครับโรงแรมโนโวเทลอยู่ตรงนี้ นี่ครับหาดถ้ำพังครับ หาดเพียงแห่งเดียว ที่อยู่บนเกาะสีชังนะครับ ให้ดูบรรยากาศ โรงแรมโนโวเทล จุดที่อยู่นี่ก็คือถ้ำทะลุนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปเขาจะมา wedding ถ่ายรูปนะแต่ว่า ถอดแบบไปที่นี่ เดี๋ยวผมจะกลับมาทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อะไรไม่รู้อันนี้เขาเรียกถ้ำทะลุครับตรงนี้ เดี๋ยวจะพากลับมาดูทีหลังนะครับ เพราะว่า เมื่อสักครู่นี้มี เขา อะไรมันไม่สะดวกอ่ะเขาใส่บิกินี่ ลงถ่ายรูปถ่ายคลิปก็ไม่รู้เขาอ่ะ จะพามาดูชมวิว นี้ก่อนเดี๋ยวผม จะดูจุดนี้ไม่เคยมานะครับ เขาบอกว่ามันเพิ่งมาดัง เจ็ดหลัง ครั้งสุดนี้ เขาบอกว่า เที่ยวสีชัง ค่อนข้างอะไรไม่รู้ อ๋อปังทั้งปีครับ แต่ป้ายปังทั้งปีก็พังไปแล้ว เป็น สีชังนี้คนชอบมาตกหมึกนะครับ ก็จะไม่เดินเข้าไปลึกกว่านั้นละมั้งครับ เพราะไปก็ไป คงไปได้เท่านี้แหละ เนี่ยครับคนมาตกหมึก ตกหมึกเนี่ย เยอะอยู่ ไปชมวิวทะเลเกาะสีชัง เป็นประมาณนี้ เขาบอกว่า เที่ยวสีชังปังทั้งปีครับแต่พังไปเรียวครับ สำหรับจุดนี้ ไปดูทะเล คนก็มาเที่ยวเกาะทะลุ ทะลุอะไรประมาณนั้นนะ คนตกหมึกฮะ แสดงว่าหมึกตรงนี้เยอะกินเยอะคนนี้ได้บ่อย ที่ยืนดูได้ 4-5 ตัวแล้วเนี่ย หย่อนลงได้หย่อนลงได้ หย่อนลงทีไรก็เห็นได้ ก็อีกรอบครับใช้คำว่าสวัสดีจะลงไปเที่ยวถ้ำทะลุครับเมื่อกี้ไปส่องดูแล้วว่าจะลงฮะ มันมีส่งคนใส่บิกินี่ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปถ่ายรูปอยู่ เนี่ยนักท่องเที่ยวกำลังลงไปเขาก็ไม่กล้าลงไปเขาก็รอเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะไปดูตามเขาไปเขาน่าจะหนีแล้วมั้ง เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศครับ อันนี้เขาเรียกว่าถ้ำทะลุทะเลแบกถ้ำทะลุ สงสัยลงไปได้แล้วมั้งครับ โอ้ไม่กล้าลงสักคนเลย เกรงใจ นักท่องเที่ยวยืนออกกันนี่ไม่มีอะไรนะครับ ข้างล่างเขาถ่ายบิกินี่ไม่กล้าลงไป <laughs> อันนี้ผมก็อยากดูตรงไฮไลท์ของเกาะสีชังนี้มันติด1 ใน 12ที่เที่ยวนะ มันถ่ายรูปส่องออกไปแล้วมันสวย เดี๋ยวผมดูบรรยากาศรอบๆ เนี่ยคนอื่นก็ไม่กล้าไป <laughs> เดี๋ยวผมจะหารูลงว่าผมจะพอมีที่ ถ่ายไหม มันติดเขาผมไม่กล้าถ่าย ให้ดูตรงนี้เป็นถ้ำทะลุนะครับ ที่เกาะสีชังนะ เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะลงไปใกล้กว่านี้ไม่รู้จะ นักท่องเที่ยวหลายคนไม่กล้าลงไป <laughs> ก็รอเหมือนกันก็มาเที่ยวหนึ่งผมก็รอ ผมว่าอยากถ่ายติดเขาไปครับเอาง่ายๆอันนี้คือถ้ำทะลุนะ เดี๋ยวดู อันนี้ลงมาตรงข้าง ถ้ำทะลุเห็นเถาวัลย์อันนี้มันเป็นเกี่ยว ถ้ำก็น่าจะสุดเท่านี้แล้วมั้งครับ ถ้ามีรากไม้ลงมาตามรู คนก็มาทำ พระพุทธรูปใส่เรียบร้อย ให้ดูเถาวัลย์เครือนี้ ชวบ พันกันเป็นเกลียวเลย อันนี้เป็นไฮไลท์ใหม่ที่เที่ยวของเกาะสีชังนะครับ เขาเรียกว่าเกาะทะลุฮะเพิ่งบูมมา7 เดือน ที่ทางอำเภอเกาะสีชังโปรโมทนะเคยเห็นข่าวแล้วก็เห็นเพื่อนมาถ่ายคลิปลง เพราะว่า วันนี้ <coughs> มาเมื่อก่อนผมมาตรงนี้ยังไม่มีนะครับเคยมาเมื่อก่อนนี้ตรงนี้เขายังไม่บูม เพิ่งจะโปรโมทเมื่อ7 เดือนที่แล้วนะเขาเรียกว่าเกาะทะลุนะครับจุดนี้ อันนี้ถ้ามองจากมุมบนลงไป ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาดู รอบๆบริเวณ ทางที่จะเข้า นะฮะข้างบนว่า มันเดินดูอะไรได้บ้างข้างบน จุดชมวิวของเขาครับ อันนี้พอ ขึ้นมา ด้านบนนะครับมันก็จะเห็นเป็น ก้อนหินประมาณนั้น อันนี้เป็น ด้านบนของ เกาะทะลุ ก็เพิ่งบูมมาครับ ทางโน้นเป็น หาดถ้ำพังนะเป็นหาดเดียวที่ลงเล่นได้ น้ำได้ที่เกาะสีชังนะ พอมาตรงนี้ก็ วิวค่อนข้างสวย อันนี้ที่เขามาแขวนก็คือ น่าจะเป็นที่ดักหมึกนะครับ ชาวประมงที่นี่ อันนี้จะให้ชม อันนี้ เขาก็ทำทางเดินไป ก็คงไม่ไปแล้วนะครับ ไปก็จะเหมือนกับ จุดที่ผมยืนอยู่นี่แหละ วิวก็น่าจะไม่หนีกัน ไม่ต่างกันมาก นะครับ เป็นวิวทะเล ตรงเกาะทะลุ ที่เกาะสีชัง ที่อยู่ใกล้ๆเขาทะลุ มองไป มองออกครับ แล้วผมจะพาเดินผ่ากลับออกไปนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นะ ให้ดูตาม ถ้ำตามเกาะ เขาก็ทำทางเดินมา ไว้คนเข้า ปีนหน้าปีนหลัง นี่มันเทปูนใหม่ไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็น โพรงถ้ำนิดๆนะครับ ใกล้ๆกับ เขาทะลุ นี่ก็เป็นโพรงถ้ำ โพรงถ้ำที่เขาทะลุ ก็จะมีทางเดินไปให้ นี่ครับ ตรงนี้ก็น่าจะให้คน ลงไปถ่ายรูปเช็คอินได้ เส้นทาง ก็เป็นทะเลแหวกอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ จะขึ้นจากแปวแล้วนะครับ ข้างล่างคงจะไม่ลงไป ผมจะให้ดูอ้อมีเครื่องบินนะ โผล่ขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ สำหรับบรรยากาศ พอถึงว่าเมื่อกี้ผมมา ผมไม่เห็นนะ มันมีช่อง ร่องของเขาอยู่ตรงนี้ นี่ ก็ สำหรับเกาะสีชังก็น่าจะมี แค่นี้แล้ว อยู่ที่ทางเดินจะไปสะพานจักรพงษ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ ทางไปสะพานจักรพงษ์นะครับผม ที่นี่มีกล้องวงจรปิดติดเป็นระยะแล้วแต่ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู เป็นยังไง ที่นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวครับส่วนมากก็ใส่บิกินี่มาถ่ายรูปอะไรกันประมาณนั้น เป็นที่นิยมของหมู่นักท่องเที่ยวนะฮะ ทีนี้ลงคลิปโชว์ อันนี้ชื่อสะพานนะครับสะพานวชิราวุธนะ ผมบอกชื่อผิดไปอันนี้ก็คือ ที่เขา มุมโดรนที่นั่งถ่ายรูปนะ นี่นักท่องเที่ยวก็มาเดี๋ยวผมจะพาเข้าดูข้างในครับ แล้วก็มี5จุดสำหรับคน เช็คอินถ่ายรูปนะมันก็มีนักท่องเที่ยวมา เนี่ย เป็นคู่รักมั่งอะไรมั่งแล้วแต่ หลังจากเดินมาสักพักครับ สะพานวชิราวุธนะ นี่ครับวิว เดินลงมา ก็จะสวยงามประมาณนี้ ดูบรรยากาศทะเล ก็ถ้าว่างก็พอมีโอกาส ก็น่าอยู่ ทางที่ผมจะเดินไปคือสุดนี่ครับ อันนี้สะพานจักรพงษ์ที่เขาเดินทำเชื่อมมาอันนี้ทำนานเลยนะครับ เพราะผมเคยมานานก็เห็นนานแล้วจะให้ดูดวงอาทิตย์ตกวันนี้ ก็ไม่น่าจะได้ดูนะครับดู ดวงอาทิตย์มันเป็นแบบนี้วันนี้ก็ดีอย่างครับ ไม่มีแดดไม่ร้อนเลย บรรยากาศที่ดีมาก เมื่อสักครู่ผมไม่รู้ผมขึ้นเขาลูกไหนลงลูกไหนมา ก็มาถึงนี่จนได้ ได้ไหมครับ เพิ่ <laughs> งมาเลยพี่ <laughs> มีคนมาตกหมึก ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ เป็นจุดที่คนมาชม ดวงอาทิตย์ตก สวยงาม อย่างบักหลาย วิวแต่ละจุดนะก็มันก็เหมือนกับมุมเดิมที่จริงก็เดินมาไกลแล้วนะครับ แต่ให้ดู มุม ทะเลไกลๆสวยๆงามๆ เกาะสีชังครับ นี่ เดินมาจุดที่คนไม่มาแล้วนะครับ ที่เกาะสีชัง เนี่ย คนก็ไม่ค่อยเดินมานะครับจุดนี้ ให้ดูบรรยากาศ จุดนี้คนไม่มาสป.รุ่งเรืองไม่เขียนไว้ สีก็ยังติดอยู่เลย ถึง ปลายแหลม สุดกู้สุดกู้ น่าจะสุดไปได้สุดแค่นี้ละมั้งครับผมว่าเดี๋ยว ดูทางขวาจะมี ทางเดินไปได้ยังไหมดู นี่ครับ ผมอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรเหมือนที่ปักธงอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะสุดเพียงแค่นี้ที่เดินมานี่ได้ เดินมาสุดอีกแล้วครับของอีกด้านหนึ่ง ของเกาะสีชังนะ เดี๋ยวก็ ดูเรือสักพักเดี๋ยวผมก็จะหยุด เพียงแค่นี้แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือสำหรับ ขึ้นอะไรนะ ขึ้นสินค้ากับขึ้นพวกอาหารทะเลพวกล่องทะเลนะครับ ก็คือพวกปลา สัตว์น้ำ นะครับ นี่เป็นข้างบนคือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ลงมาผิดรู นี่เป็นเรือประมง <laughs> เรือประมงเรือประมงครับ
ประจำปี 2568 ณพระสุธรรมราชสถาน
ตรงนี้เป็นย่านค้าขาย ของเกาะสีชัง
เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา
มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด
23 นาฬิกา 30 นาที
กุ้งย่าง
มหรสพการแสดง
ตาก คนเกาะสีชังนะครับ
2568 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป พิธีกรประชาสัมพันธ์งาน การแสดงดนตรี รอบที่ 1 การแสดงดนตรีร่วมสมัย พิธีกรประชาสัมพันธ์งาน กิจกรรมร่วมสนุก การแสดงศิลปวัฒนธรรม รอบที่ 1 การประชันเพลงมา